ก็สวัสดีครับนี่ก็มาต่อกันนะคลิปที่2นะทดสอบระบบขับเคลื่อน4ล้อของ TOYOTA Hilux REVO ปี 2018 นะแปลงหน้าโลโก้ใส่ดัมจะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปถอยหลังนะนี่ดู เดี๋ยวตั้งลำก่อนนะตั้งลำ กันก่อน หน้าโลโก้เนี่ยโคตรเท่นะบอกได้คำเดียว นะถ้าปี 2024 นี้ นะที่เขาจะ มีการปรับอุปกรณ์นะนี่เอาหน้านี้มาใส่ทุกเกรดรุ่นก็โคตรโคตรเท่ เดี๋ยวตั้งลำกันก่อนนะนี่เห็นไหมหน้าโลโก้แล้วก็บวกกับดัมอีกโอ้โหเท่ชะมัดเลยหน้าพ่นสี แคร้งเป็นสีส้มโอ้โหโคตรเท่ เอาปลดระบบทั้งหลายก่อนนะปลดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งหลายกันก่อน มันต้องเดินหน้าไปอีกแล้วก็เฉียงซ้ายนิดนึง มันจะได้มุม มีข่าวดีจะบอกนะโชเฟอร์ถูกลอตเตอรี่นะ เดินหน้าไปนิดนึงไม่ได้มุมนั้นมันไก่ขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วเดินหน้าไป ทิศซ้ายหน่อย แล้วก็หักไปทาง ซ้าย หักซ้ายสุดก่อน เดี๋ยวจัดรถแป๊บนึงครับจัดรถแป๊บเอาดีโอเคตรงเลย ตรงเลยล้อตรงได้แล้วเอา ปวดหัวกับโชเฟอร์แต่มันไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะตังก็ได้แล้วนะ เอาตรงไป ขับสองตรงไปเลย ตรงไป อะไรไม่ได้ไง มันก็ต้องมานี่หน่อย จัดรถก็วันหนึ่งนะ เนี่ย ไป พอแล้วแล้วก็ตรงเลย ตรงไป เดี๋ยวนะมันก็โหดเกิน ไป ชนแล้วแล้วกันนี้ก็เอาขับสองนะไป เฮ้ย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 มันขึ้นได้ว่ะ เฮ้ยขับสองขึ้นได้วะ มันหนักนะมันหนักต้องเลี้ยงคลัตช์นิดนึง เอาแล้วครับเอาแล้ว ถอยไป มันมีน้ำหนักกดทับล้อหลัง อ๋อ เอาใหม่สักทีนึงนี่ขับสองก็ขึ้นไม่ได้นะแม้ว่ามีน้ำหนักถ่วง น่าจะหมินคลัตช์แหละ ก็ เดี๋ยวหมินคลัตช์อีกนะเอ้า
อันนี้ทำไมเหม็นก็ไม่
หมินคลัตช์ขับสองเอาเอ้ยขับสี่ไฮ ถอยหลังขึ้นนะกับรีโวหมินคลัตช์แล้ว
หาเรื่องพลาดหมดไง
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับรุ่นนี้ยิงดิฟไม่ได้นะต้องฟอร์ดเท่านั้นนะ หมินคลัตช์แล้ว เอาถอยไปนี่คือสาเหตุที่ผมต้องใช้โฟสโล ดับนะรถมันหนักและคลัตช์ก็สูงใช่ไหม ขับยากขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่ผมลองแล้วเมื่อกี้ สี่หายนะเอาแล้วเอาถอยไป ก็ ไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นมีล้อกดเยอะมาก หมิ่นคลัตช์แล้วตอนนี้หมิ่นคลัตช์แล้ว นี่ขึ้นเล็กๆน้อยๆหมิ่นคลัตช์แล้วนะเพราะว่าน้ำหนักมันถ่วง เอาอีกทีหนึ่งอีกทีเดียว ค่อยๆแบบ smooth ไม่ได้เหรอไม่เหมือนกันนัว
ก็รู้อยู่รีโว่
ไอ้สัสรีโวโดนด่าอีกแล้วกูอ๋อ โพโลโพโล โอ้โหกลิ่นคลัตช์ไหม้มาเลย
เปลี่ยนไหมปีนี้คลัตช์มึงจะเปลี่ยนไหม
เนี่ยได้เปลี่ยนทีนี้แหละกูว่าพอ four slow นะรีโวมันแรงเกินนะนี่ มันไม่ smooth ไม่สามารถทำให้ smooth ได้นะมันพุ่ง slow ไม่ยิง diff นะ ถอย มันมีน้ำหนักถ่วงด้วยแหละ ค่อยๆเอาไป หนึ่งสองไปเลย ให้ล้อหมุน อ๋อไม่ได้นะมันขับยากนะเพราะมีน้ำหนักโหลดบรรทุก อ๋อเอายิง diff เลยแม่งสงสารรถเลย <laughs> เสียเปรียบนะเสียเปรียบทั้งน้ำหนัก อ้าวเดี๋ยวยิง diff ก่อนนะดูที่ว่าขึ้นได้หรือเปล่า
เดิมยังหนักไม่ได้
รถเดิมๆก็2 ตัน 8แล้วคุณคิดดูมีอีก300 โลก็3 ตันกว่าแล้ว เข้ายัง four low บวก diff lock นะในรีโวถอยหลังขึ้นเนินพร้อมกับน้ำหนัก 300เดินหน้าใหม่เดินหน้าตรงๆ
เข้าให้แต่ทำไม่เข้ายาก
กูว่าดราม่าเข้าได้คลิปนี้ได้ลงแล้วแม่งเดี๋ยวก็มึงดีแม็กดูดีด้านหลังกูว่าต้องนะ
ของนี่เมก็คือถ้าเราถอยขึ้นมันเข้าให้ทันทีถ้ามันพื้นที่สูงนี่มาก
เอาไป
ไม่ได้ของเขาก่อน
มึงเอารถดำมาเปรียบเทียบตอนน้ำหนักไม่มีเดี๋ยวมึงโดนอีกแล้วนะ เอายิง diff four low บวกไปขึ้นได้เบาไป
ไม่พลิกนะ
ไม่พลิกไม่พลิก ได้ ถ้าปล่อยเลยไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์ไม่ได้เหรอ
ดับเลย
ดับอ่ะ
แรงม้ามันเยอะม้ามันดี
ได้ มามันมากนะ ก็คือใส่ slow บวก diff ถึงจะขึ้นได้นั่นนี่ล้อยุบกันเลยทีเดียว โอเคนะยิง diff ก็ขึ้นได้อ๋อ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน คร่าวๆนะมันหมิ่นคลัตช์นะรถมันหนักด้วยนะเสียเปรียบดีแม็กหลายอย่าง โอเคนะประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวไปบรรทุกปลามันต่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไม่ต้องดราม่านะนี่ มันอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะกว่า รถที่เก่ากว่าอะไรพวกนี้นะคลัตช์ที่สึกหรอมากกว่า ก็ไม่ต้องว่ากันนะดูระบบขับเคลื่อนแบบหยาบๆนะครับ นี่ถ้าใครอยากทดสอบระบบนี้ก็ลอง add ไลน์มาได้นะครับนี่มาว่างๆมาเล่นกันนะมาลองระบบกันว่าของยี่ห้อไหน มันเป็นยังไงนะอยากลอง traction เหมือนกัน นะแต่ Revo กับ D-Max เนี่ยมันไม่มี traction นะในตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อ นะ ถ้าของ Revo ก็ต้อง ไปได้ไปเลย โอเคแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวบรรทุกปลากันต่อ